Hello everyone. Today we study about good evening. Good evening. Write and read. Write and read. คัดหรือเขียนแล้วก็อ่านนะคะ Good evening นะคะ สวัสดีตอนเย็น ใช้พูดทักทายหลังหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ก็คืออย่างที่ครูบอกว่าตั้งแต่หกโมงหลังหกโมงต้นไปตั้งแต่เป็นทุ่มนะคะ ก็จะอันเก่าของเราใช่ไหมคะ Good afternoon นะคะ ตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงหกโมง พอหลังหกโมงปุ๊บก็เป็น Good evening มาฝึกก่อนนะคะ Number one Good evening Dad. Dad เราคิดว่า dad dad ที่จริงอ่านว่า dad Good evening Dad. Dad หมายถึงพ่อนะคะ Number two Good evening Jane ลูกสาวนะคะ ชื่อว่า Jane นะคะ สวัสดีตอนเย็นนะเจน พ่อพูดนะคะ Number three Good evening Jack อ่า สวัสดีตอนเย็นนะแจ็ค Number four Good evening Mom อ่า เราไม่ต้องว่า mom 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 นะคะเรียกว่า mom นะคะ ก็คือ สวัสดีตอนเย็นครับแม่นะคะ ครับแม่นะคะอ่ะ มาคัดแล้วก็ฝึกอ่านพร้อมกันอย่างช้าๆนะคะ Repeat after me. Good evening. Evening ไม่มี evening นะลูก evening ไวๆ if ปุ๊บ แล้วก็นิ่งตามไวเลยนะคะ Good evening Dad. Number one. Number two Good evening Jane. อีกครั้งนะคะ Good evening Jane. Number three Good evening Jack. Good evening Jack. Number four Good evening Mom. Good evening, Mom. เวลาพูดเสียง evening นะคะลูกดูตรงนี้นะ evening มันมีเสียง f evening evening นะคะอ่ะ ทบทวนใหม่ Number one, good evening, Dad. Number two, good evening, Jane. Number three, good evening, Jack. Number four, good evening, Mom. ถ้าทำเสร็จอัด